สวัสดีจ้ามาเจอฉันอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้มาใน แปลกๆ <laughs> โอ้ยพูดรู้เรื่องไปทุกที สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับเข้ามาอยู่กันใน Pokemon Unite กับ Jubchay Channel กันอีกแล้วนะ เออวันนี้ก็ จะกลับมาเล่น ก็เป็นตัวละครหนึ่งนะวันนี้ที่จะอยู่เล่นก็เป็นตัวละครที่แบบเข้ามา แรกๆเลยอะตั้งแต่เกมเปิด แต่ก็ไม่ได้แรกขนาดนั้น อ่ะสำหรับโปเกมอนที่เราจะเล่นกันวันนี้เราจะพลิกสายหน่อย เพราะปกติอะเราจะเล่นกันแต่แบบ อ่าสายต่อสู้ สายแบบต่อสู้แบบหนักๆ mage ชายสาวน้อยเวทมนต์อะไรอย่างนี้ แต่วันนี้เราจะเปลี่ยนเปลี่ยนแนวไปเล่นอีกธีมหนึ่งเลย นั่นก็คือสายสมดุลนะคะ ก็สายสมดุลก็ที่พื้นหลังสีม่วงอ่ะอืมเพราะแบบ เฮ้ย fighter ด้วยแทงด้วยอะไรเงี้ยเป็น feel นั้น สำหรับตัวละครที่จะเล่นวันนี้นั่นก็คือ Tsareena หรืออามาโจค่ะ สำหรับอามาโจก็ไม่ได้เป็นตัวละครที่แบบ เฮ้ยเพิ่งเข้ามาเพราะว่าเข้ามาตั้งแต่ปีแรกที่เกมเปิดแล้วมั้งถ้าจะไม่ผิด <laughs> เออตัวนี้มันก็แซบอยู่แต่ แอบตอนแรกอะเล่นก็คือแบบยาก อืมรู้สึกยากมากแต่พอแบบ ไปนั่งแบบแอบดูว่าเขาเล่นกันยังไงอุ้ยมันสนุกนะ แต่ว่าไม่ได้ตัวเนี้ยฉันไม่ได้ซื้อถ้าทุกคนดูทุกคนจะเห็นว่า <laughs> การทดลองใช้จะสิ้นสุดในอีกหนึ่งชั่วโมง <laughs> อีกหนึ่งวัน คือแบบทรมานใจมาก เออนะ โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะเราไปเริ่มกันดีกว่าเริ่มเลย อ่าเข้าเกมกันมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะก็ อามาโจไปเลนล่างนะไปกับอ่ากาเบียส อืมจำชื่อได้ไม่ได้ <laughs> แล้วไปนะก็แบ่งกันแบบเออเก็บคงเก็บคีปอะไรไปแบบจะได้แบบ ไม่แย่งเวลกันแต่ล่าสุดฉันไปแย่งนางแล้ว <laughs> ไม่แย่งเวลกันเออไม่แย่งเลย โอ้โหบาเลียสบาเลียส บาเลียสจะตีกาเบียสนะคะบาเลียสนะคะโดนใบไม้ไปฉันฟิกเข้าไปเลยงงว่าแบบ มันมาก อ่ะขอหน่อยสิบเอ็ดเม็ดหนึ่งทีฟิกหนีกาเบียสหนูต้องออกมาก่อนนะลูกหนูออกมาก่อนมันมีโล่ลูกลูกออกมาก่อนอืม ยั่วมาก ถือว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นแล้วกันเนาะ <laughs> อ่ะ อ่าแอปโซแอปโซลงมาแล้วแอปโซลงมาแล้วไปอีนี่นะและนางนี่นะอุ้ยได้ไหมอ่ะอืมตอนนั้นไม่ได้เข้าตัวนี้ค่ะตอนนั้นไม่ได้เข้าตัวนี้ค่ะเลิศนางเก็บแอปโซได้ก็โอเคอยู่อ่ะนกมาละนางนกอ่อนอุ้ยอุ้ยมากลายร่างพอดีสู้สิหญิงสู้มันไม่จะไปตีแต่นกช่วยฉันหน่อยแล้วเออฉันก็ยังจิตวิญญาณนักสู้มันเข้าสิงอะเนาะอุ๊ยอัพสกิลพีฉันจะเล่นซ้อมแล้วมันไปเอาอี Triple X มามาทำไมแต่ไม่เป็นไร skill นี้มันก็ไม่ได้แย่ skill นี้มันก็ไม่ได้แย่แต่ไม่ใช่อะไรหรอกที่จะเล่น Stomp อ่ะมันพูดว่าไงอ่ะมันกระโดดใส่มันกระทืบมันกระทืบสนุกมากอ่าถือว่ามันผ่านไปแล้วก็แล้วไปเลยนะคะแล้วก็มาเล่นเป็นอ่า Triple X ติวติวติวสามรอบอุ้ยบาเลียดอุ้ยมันดังได้แต่แปดเมตรไม่กลัวค่ะมานี่พุ่งเข้าไปเลยหนึ่งสองสาม triple แบบ triple อู้อู้จะคิดจะคิดจะคิดทำอะไรคะใครโอ้จะใครริวหรือใครอะไรก่อนฉันไปแล้วอ่ะไปปุ๊บเกิดเลยช็อตเราก็จะเอาเป็น tropical kick มาแบบเออพุ่งไปเตะตัดหลังเตะตัดหลังคืออะไรเตะตัดขา <laughs> เตะตัดหลังคืออะไรก่อนโอ้ยไปทั่วอ่านะคะมาแล้วมีเม็ดอยู่เพราะฉะนั้นพุ่งไปเตะหนึ่งสองสามอืมสั่งนกมันมีโล่รำคาญมากเธอเธอเธอช่วยหยุดตีนกแล้วมาช่วยฉันกระทืบอีนี่ก่อนเร็วนี่ค่ะเตะเตะหนึ่งสองสามเออเลือดหายไปเยอะอยู่นะหล่อนนะโอ้ยโอ้ยอย่าผลักฉันฉันยังไม่เป็นบีน้ำทิพย์บีน้ำทิพย์บีน้ำทิพย์เพื่ออะไรบีน้ำทิพย์ฮัลโหลเออไปเก็บเม็ดก่อนงงไปหมดบีน้ำทิพย์ทิพย์อะไรก่อนเออไปไปไปสามสิบดังซะมันมาอีกแล้วนี่ค่ะโอ๊ยอย่ามากระจกใส่สิดังกินเหรอกินเหรออืมเตะหนีเลยเตะไล่เลยอืมแต่เพื่อนเรานี่ก็คือแบบสู้สู้สุดฤทธิ์อ่ะดังต่อดังต่อไม่รอใครแล้วเชิดแปดเองนี่ก็ได้ปะนี่ค่ะเออลดห้าเหลือสามโกนี้ต้องพินาศ เธอคิดว่าเธอจะ ขัดขวางการดังของฉันได้หรอนี่ค่ะดังขอบโชว์เลยลดได้แล้ว อ้าวอัพโซ อุ้ยแต่อัพโซมันทำอะไรอ่ะ หนึ่งสองสามเตะอีกหนึ่งไปค่ะเอาละค่ะจังหวะนี้มาแล้วกระทืบเลยเติบไม่ยังไงเตะหมุนไปแล้วค่ะอันติมาเตะแม่งเลยบึ้ม สวยมากเคโอต่อเนื่องแบบยั่วๆ อ่ะ เธอมาตีเรติกับฉันเถอะอุ้ย ดีมากเลยเหมือนเพื่อนเพื่อนเหมือนเพื่อนรู้ว่าแบบ เขาต้องมาเก็บอันนี้กันคนอื่นไม่เคยรู้เลยปล่อยให้ฉันตีโรตอมอยู่คนเดียว อ่ะแต่ไม่เป็นไรกาเบียนมาได้แล้ว เตะเตะเตะ Triple Excel ไป สามสิบแปดมันน่าดังมากเลยนะ จริงๆอุ้ยแต่ข้างบนเขาก็เก็บได้แล้วไม่น่ากลัวแล้วเลิศ ตานี้ช่ำ อุ้ยฝั่งเราได้ด้วยเหรอ เออ จังหวะนี้เขาน่าจะสารวนกันข้างบนแหละเพราะฉะนั้น โกล่างต้องเป็นของฉัน อ้าวสารวนข้างบนเลยละอีบาเรียสไปถล่มป้อมฉันอยู่ อ่าสี่สิบ ไหน ตัวดีอยู่ไหน นี่นางตัวดีเตะไปค่ะ Tropical Exile ไปอืมกระจกใส่ก็ทำอะไรฉันไม่ได้ค่ะหมุนอีกอุ้ยมันอันติใส่ อ้อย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 นี่ค่ะ Exile ไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็อืม ขิดไปก่อนเลย อย่ามาหาตู้ พระแม่ตีนทิพย์ พระแม่ตีนทิพย์ งงมากพระแม่อะไรก่อน อืม นะคะ ไม่เป็นไร ข้างบนเขาก็น่าจะทำกันได้ ทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของทีมเรา ไปอุ้ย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  อุ้ยต้นไม้ผี น่ากลัว ชอบเอาค้อนมาทุบมันรำคาญมากแล้วบางทีโดนทุบก็คือแบบจะขิดเออดันไปหาใครไม่สนใจด้วยค่ะจะชูดเชิด เอามันมาอีกแล้วอืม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 อ่ะเตะกลับหลังดันไปเลยดันไปเลยฉันเตะได้เรื่อยๆนี่อันติมาอีกแล้วเริ่มเลยอืมแตกไป อ่ะแต่ข้างบนข้างบนพังแล้วกูข้างบนพังแล้ว แต่ข้างล่างฉันก็ได้ชูต่อเพราะฉะนั้นเชิด เราเราเป็นคนชอบเล่นคนเดียวเท่านั้นนะคะ คือแบบเพื่อนอ่ะเขาบอกกันจะเป็นจะตายอยู่เลนบนอ้าวสองคนอันนี้ก่อนกล้วย กล้วยสมัยนี้กล้วยมาก กล้วยมากสักหนึ่งต้องกินผลไม้เพื่อวิ่งหนีแต่ใจนักสู้เนาะไป Triple Exile ไปตีอีกทีนึงนะคะเอออุ๊ยอุ๊ยโดนทุบอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย Triple Exile เลิศหนึ่งค่ะกระโดดไป Triple แล้วก็ Tropical Kick ไป อืมโดนดันอืม จังหวะนี้กำลังดีกำลังดีติวติวเออเตะแตกไปเลย เนี่ย คือแบบจังหวะ จังหวะแรกๆอ่ะ เป็นเหมือนตัวโคมไฟเลย เล่นไม่เป็น แต่พอแบบมันจับจังหวะได้อ่ะ สนุก สนุกจริงๆ อามาโจก็คือแบบเจ้าแม่ตีนทิพย์นะคะ อีกสิบโกนี้เป็นของฉันค่ะ อ่า เลิศมาก โกแตกหมดละทางหนึ่งเลย หนึ่งทาง เขาทำอะไรกันอยู่อ่ะ ข้างบนเขาเหมือนจะตีโลตอมกันปะ อืม ปล่อยเขาไปเถอะ เออ แอปโซโดโลตอมผิดไปแล้ว อืม มาแอปโซฝั่งโน้นมา triple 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 เตะ เตะ อืม ทำอะไรเจ้าแม่ไม่ได้หรอก เจ้าแม่มันเลิศ ยี่สิบก็ดังโชว์เลย นี่ค่ะ อู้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 อีสองตัวนี้น่ากลัวยิ่งออกมาจากบ้านด้วย กระจกใส่อีกแล้วเหรอ ไม่เล่นค่ะ ไม่เล่นค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่เล่นค่ะ ไม่เล่นค่ะ เข้าใจไหมคะ เตะโชว์เลยค่ะ ไม่เล่นค่ะ นี่ค่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอืมอืมไม่เล่นนะคะ ไม่เล่นค่ะ นี่คำว่าไม่เล่นนะคะ เข้าใจหรือยังคะว่าไม่เล่น อย่าเล่นกับเจ้าแม่ อืม โอะโอะโอะไม่เล่นอันอีคนเนี้ยไม่เล่น แต่ แต่ไม่เล่นแปลว่า เอาอะอะ ไม่เล่น ไม่เล่นครึ่งหลอด ตายไปเลย ไม่เล่นค่ะ เดี๋ยวโดนหยิก สรุปใครโดนหยิก ไม่ใช่กูละหนึ่ง อ่ะ เพื่อนตีเลควาซ่าอยู่พุ่งเข้าไป โอโอโอบาเลียส บาเลียส โอ้ยกระจกใส่อีกแล้ว อันติเลยเหรอ โอ้ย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 จะขีดขีดขีดไหม อืมอืมอืมขีดไหมล่ะ ถ้าคิดว่าฉันจะขีดไหมล่ะ ถ้าคิดว่าฉันจะขีดไหมล่ะ ต้นไม้มาทำอะไร ต้นไม้ ต้นไม้ ต้นไม้ไม่ร้องเพลงไม่ได้ น่ากลัวมาก ไม่ร้องเพลง ต้นไม้ ต้นไม้ยังไงโดน triple exile ไปเลย โอ้โอ้ยติด ขอไปดังได้ไหม ขอเถอะ ฉันก็อยากทำแต้ม อ้าวอ้าวอ้าวแอปโซ แอปโซ ยังไง แอปโซ แอปโซ อ้าว มาค่ะ คนอื่น คนอื่นเขายังไงคะ ตอนนี้ไม่ไหว เลือดดวงกันแล้ว ติว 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 ลด ลดมาก ดังอีก ดังอีก สวย เกือบโดนทุบ ลด อ้าว อ้าว ยังไง ดังอีก อืม ลด นี่ค่ะ ติว ลด ทำไมตอนนี้มันฉ่ำจังวะ ดังไปอีกหนึ่ง สิบหกวิ สิบหกวิ ไป ไป สิบสอง สิบเก้า แปด เจ็ด หก โอ๊ย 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 อืม ตายเอาท้ายเกม แต่เดี๋ยวก่อน ยังไงฉันก็ชนะค่ะ ไหนดูสิ ดังกันไปเท่าไหร่ โอ้เจ็ดแปดเก้าหนึ่งหก หนึ่งหกเก้า อุ้ยดังไปสามร้อยกว่าแรงมากอีนี่แรงมาก น่ากลัวมากโอ้ย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้อามาโจเป็นยังไงสนุกกันไหม อืมถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคลิปใหม่มาเรื่อยๆ ดูกันเพลินๆขำๆและสาระกันไปวันๆโอเค บ๊ายบายนะ อ๋อ อย่าลืมติดตาม Facebook แล้วก็ TikTok ให้ด้วยนะ บ๊ายบายไปจริงแล้ว